ชื่อสุมาลีศรีเมืองค่ะ อายุ หกสิบหก ปี เมื่อปี ห้าสามอะค่ะ มันเริ่มร่างกายมีผื่นที่รอบสะดืออะค่ะ พอเวลาที่เป็นเนี่ยมันจะมีน้ำเหลืองซึมๆ ก็เลยไปหาหมอ ก็บอกว่าเราเป็นสะเก็ดเงิน หมอก็ให้ยามาปกติ เราก็ไปทานข้าวมันไก่ พอทานไปเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะ ขึ้นที่หัวเนี่ย ขึ้นแดงเลย รักษามาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็มียาทาแต่ไม่มียากิน นี่พอเราคันเราเกา มันก็ลามสิบกว่าจุดทางด้านหลังเนี่ยเยอะหน่อย แล้วก็ข้างหน้านี่ก็จะมีตรงหน้าท้องกับสะดือสองจุด ตรงข้อศอกก็เป็น แล้วก็เป็นที่หัว อายคนเขาที่แบบพอเวลาเราคุยกับใครเขาก็จะชอบมองตรงหัวเรา เพราะเราจะเป็นตรงเนี้ย คันในเวลาที่เราแบบถอดเสื้อผ้าก่อนจะอาบน้ำแล้วก็เกา มันก็ลามมากขึ้น การที่พี่กินยาทุกวันเนี่ย พี่น่ะจะรู้สึกกังวลว่ามันมันคือเคมี พี่ก็กลัวว่าจะมีเอฟเฟกต์กับร่างกายพี่ ทำยังไงเราถึงจะหาย พี่ก็เลยไปหาข้อมูลเนี่ยจากอินเทอร์เน็ต พี่ก็เลยเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเอนไซม์ พอพี่ดื่มเอนไซม์เนี่ยประมาณสองอาทิตย์ สะเก็ดเงินพี่เนี่ยที่พี่คันมากๆเนี่ยมันหายไปด้วย มันไม่มีร่องรอยของการที่จะเป็นแผลเลย มันเป็นเนื้อเรียบๆ พี่เชื่อว่าน่าจะมาจากเอนไซม์ เพราะว่าพี่ไม่ได้ทานยาอะไรเลย พี่ก็เที่ยวไปอวดคนอื่นน่ะ สิ่งที่พี่ดีใจที่สุดเลยก็คือสะเก็ดเงินพี่อยู่ๆก็หายไป มันก็ทำให้เราอ่ะมีความมั่นใจมากขึ้นที่เราไปไหนและเราก็ไม่ต้องเกาอีกแล้ว พี่อยากเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังเป็นอยู่ว่าคุณสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วพี่ก็อยากจะให้คนที่กำลังเป็นอยู่เนี่ยเชื่อพี่เหอะ ว่าพี่อ่ะไม่โกหก ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังป่วยทุกๆคนนะคะ หวังว่าคงจะหายเหมือนพี่
ครับโรคภูมิแพ้ผิวหนังนะครับเป็นกันเยอะมากในปัจจุบันนี้ที่เรารู้จักกันเยอะมากก็คือโรคของสะเก็ดเงินนะครับสะเก็ดเงินเกิดจากอะไรครับเกิดจากภาวะของภูมิเพี้ยนนะครับภูมิเพี้ยนเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ผมอธิบายง่ายๆอย่างนี้ครับว่าปกติเนี่ยครับตัวเม็ดเลือดขาวของมนุษย์เนี่ยครับเขาจะคอยดักจับกินนะครับสารที่เราคิดว่าเราแพ้ถ้าเกิดว่าภูมิเราปกติครับสารที่แพ้เข้าสู่ร่างกายเนี่ยครับเขาก็จะจับกินตามปกติคนที่เป็นสะเก็ดเงินภูมิต้านทานเนี่ยครับเข้าใจผิดว่าตัวผิวหนังของเราเนี่ยครับเป็นสารที่เขาแพ้หรือเขาต้องกำจัดเขาเลยทำให้ผิวหนังเราเนี่ยเกิดผื่นเกิดโรคขึ้นแต่ถ้าเราสามารถให้สารบางอย่างครับที่ไปกระตุ้นให้กับตัวภูมิต้านทานเหล่านี้กลับมาปกติได้เขาก็จะเริ่มแยกออกว่าตัวผิวหนังนี้คือสารปกติที่ไม่สามารถที่จะกำจัดออกได้ อาการของภูมิแพ้หรือสะเก็ดเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นเอนไซม์หรือเอนไซม์บำบัดก็มีบทบาทตรงนี้แหละครับที่ไปกระตุ้นทำให้ภูมิต้านทานเราที่มีความเพี้ยนเนี่ยเริ่มกลับมาทำงานเป็นปกติและที่สำคัญคือไปลดสารที่ทำให้ร่างกายเราแพ้เนี่ยลดลงด้วยสรุปได้ว่าตัวเอนไซม์นะครับไปช่วยในเรื่องของการย่อยสลายสารที่เราแพ้นะครับแล้วก็ไปกระตุ้นตัวเม็ดเลือดขาวหรือสารต้านการแพ้เนี่ยให้ทำงานได้ดีขึ้นมันเลยทำให้ร่างกายของคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยดีขึ้นได้ครับ
เอนไซม์บำบัดปลอดภัย มีอย.มั่นใจได้ มีคุณหมอแนะนำ ไม่มีสเตียรอยด์และสารเคมีใดๆ ไม่ต้องทานไปตลอดชีวิต ที่สำคัญไม่แพงเลย เพียงวันละสี่สิบกว่าบาทเท่านั้น ชีวิตใหม่ไร้สะเก็ดเงินกำลังรอคุณอยู่ โทรเลย ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า